ตอนนี้เรากำลังจะออกจากสบยวมนะคะทุกคนจะไปสบเมยต่อ
แกบอกว่าจะไปให้ไปแวะกินที่นู่น
อันนี้ของพี่กินได้ จ้ะ
อามี
นี่ก็ ออกจากสบยวมแล้ว เราก็จะซิ่งต่อไป คนขับเรือของเรานี่ยัง ที่เราสังเกตได้คือสองฝากฝั่งค่ะสองฝากฝั่ง ฝั่งไทยกับฝั่งรัฐกะเหรี่ยง ป่าไม้จะเยอะ แต่ฝั่งรัฐกะเหรี่ยงอ่ะจะดูเยอะมากกว่า ก็จะมี น่าจะเป็นค่ายทหารอยู่ ในรัฐกะเหรี่ยง หนาวมากค่ะทุกคน ฝั่งรัฐกะเหรี่ยงอ่ะต้นไม้จะเยอะกว่าฝั่งเรานะ นี่คือฝั่งไทยจังหวัดแม่ฮ่องสอน นี่คือฝั่งรัฐกะเหรี่ยง นี่คือฝั่งไทยค่ะทุกคน ก็จะเห็นมีบ้านเรือนคนนะแล้วก็มีชาวบ้านมาปลูกผักปลูกถั่วปลูกอะไรอยู่ริมฝั่งนะ เนี่ยค่ะ ฝั่งจังหวัดแม่ฮ่องสอน อ๋อตรงนี้เป็นสาละวิน ด้านนี้ก็สาละวิน ว้าวค่ะ สบเมยเรามาถึงแล้วนะคะทุกคน สวยมาก เนี่ยค่ะ ไหนก็เซโลอ๋อนู่นเหรอ
ก็รถอยู่ข้างบน
ข้างบน นู่น
เป็นดินพม่ามาแล้ว
กอเซโล เนี่ยค่ะเรามาถึงแล้วค่ะสบเมย
อันนี้ฝั่งพม่ามีวัดอยู่นะข้างบนนี้
อ๋อฝั่งนี้จะเป็นฝั่งพม่า มาถึงแม่น้ำสาละวินแล้ว แม่น้ำเมยมาบรรจบสาละวินอยู่ที่นี่นะคะ เรียกสบเมย เราก็จะขึ้นฝั่งไทยค่ะ นะคะ นู่นยอดเขาสูงๆคือกอเซโลนะคะทุกคน ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งพม่าค่ะ ฝั่งที่มีเจดีย์ ตอนนี้เราก็มาถึงสบเมยแล้วค่ะ เป็นแม่น้ำเมยมาบรรจบแม่น้ำสาละวินอยู่ตรงนี้ เขาเรียกสบเมยค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ ที่เราเห็นอยู่นี่คือสาละวิน สาละวินมาทางนี้ แล้วก็ ไหลไปทางโน้นสาละวิน ส่วนด้านนี้ แม่น้ำเมยค่ะ แม่น้ำเมยก็จะไหลมาบรรจบสาละวินอยู่ตรงนี้ ตอนนี้เราก็ มาอยู่ที่สบเมยเรียบร้อยแล้ว บรรยากาศดีมาก ดูข้างบน มีแดดแต่ก็มีหมอกค่ะทุกคน บ้านสบเมยจะอยู่ตรงนี้ จะมีพระ ที่เห็นภูเขา สูงๆนะคะ กอเซโลนะคะทุกคน เราไม่ได้ไปเราได้มองเห็นไกลๆก็ยังดี ถึงแล้วสาละวิน สาละวินจะปกป้องคุ้มครองเธอ ว้าว นี่คือบรรยากาศ เราก็จะพักอยู่ ตรงนี้สักระยะหนึ่งพักผ่อนถ่ายรูป โน่นนี่นั่น แล้วก็จะล่องเรือกลับค่ะทุกคน กลับที่เดิมที่เราจากมานะคะ นี่ขนาดแดดออกแล้วเนี่ย ตรงนั้นยังมีหมอกอยู่เลยค่ะทุกคน ตรงนั้นยังมีหมอก อันนี้ก็ถุงทรายเหรอเนี่ย เหมือนถุงทราย อันนี้ทรายเหรอ ขนทรายกันเหรอ เอาไปขายนี่ เหรอ อ๋อ เอาดีจังเลย เนาะ ขนทรายไปขาย เขาขายถุงเท่าไหร่
10 บาท
10 บาท โอ้ เออ นี่เขาขนทรายจากตรงนี้ไปขายค่ะทุกคน ถุงละ10 บาทน้องบอก เอาแล้วฉันจะลงไปตรงไหนเลยเนี่ย เพื่อนๆฉันลงไปยังไงเนี่ย เพื่อนๆฉันต้องลงไปทางนี้ สบเมย แม่น้ำเมยมาบรรจบแม่น้ำสาละวินอยู่ตรงนี้ เลยเรียกสบเมยค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ ด้าน ซ้ายมือเป็นแม่น้ำเมย ไหลมาบรรจบกับสาละวิน ทางด้านขวามือ รวมกันไหลเข้าประเทศพม่าไปทางโน้นค่ะทุกคน นี่ทรายเขามา เอาทราย อยู่ตรงนี้แล้วก็ไปขาย น้องบอกว่าถุงละ10 บาท โอ้โหสุดยอดทั้งทรายทั้งหินอยู่ตรงนี้ฟรีค่ะทุกคน น้ำใสมาก น้ำใสมาก แล้วน้ำอุ่นค่ะทุกคน อากาศเย็นๆอะแต่น้ำอุ่นสุดยอดมาก นี่ น้ำอุ่น อากาศเย็นๆแต่น้ำอุ่น อากาศดีมาก พาทุกคนดู
ไฮไลท์ครับมุมไฮไลท์ มุมไฮไลท์ปากแม่น้ำเมย
ปากแม่น้ำเมย สู่สาละวิน เมยไหล รวมสาละวินอยู่ตรงนี้นะคะ สบเมย
มาคุณแม่เนี่ยตรงนี้ สายน้ำเนี่ยสวยมาก
สวยมาก นี่ฝั่งนี้สาละวินไหลลงมาจากโน่นทิเบตค่ะ น้ำตรงนี้จะเย็น ไหลโค้งมาทางนี้ ตรงนี้ก็จะเป็น แม่น้ำเมย ไหลมาบรรจบกับสาละวินตรงนี้รวมกันไหลเข้าสู่ประเทศพม่าคือคนนั้นรอๆนะคะ <laughs> แม่น้ำสาละวินก็ไหลเข้าสู่ประเทศพม่า
เอาไม่ใช่ประเทศไทยเหรอสารวิน
ไม่ใช่เนี่ยคือพม่าแล้วนะคะ ตรงนี้คือพม่า
อ๋อเหรอ
เนี่ยฝั่งนั้นน่ะคือพม่า
อ๋อไหลไปพม่าเลยนะ
ค่ะ แล้วก็ไหลเข้าไปสู่ประเทศพม่า
โอ้
ฝั่งนั้นก็ประเทศพม่า ดูป่า
เหมือนเคยเรียนเลย
ดูป่าประเทศพม่า แล้วดูฝั่งไทยนะคะ นี่ของเราก็มีป่าเหมือนกัน ตรงนู้นจะเป็นโกเซโล สาละวินไหลลงมา
เมยกับสารวินเป็นพม่า
ทางนี้ จาก ทิเบตค่ะทุกคน จากหิมะละลาย น้ำ
เกล็ดมันสวยมาก
สองสายจะ ต่างกันมาก สาละวินจะเย็น น้ำเมยจะอุ่นนะคะ แม่น้ำฝั่งซ้ายมือคือแม่น้ำเมย ฝั่งขวามือคือสาละวินไหลมาบรรจบกัน แล้วก็ กลายเป็นสาละวินไหลไปสู่ประเทศพม่า เรือทวนน้ำ ดูเขาหาปลา นั่งเรือกลับทวนน้ำมาก็มาเจอน้ำตกนี้ค่ะ นอตะ น้ำตกฝั่งรัฐกะเหรี่ยง มันมีเป็ดให้เล่นด้วยนะ
เดินที่ตรงนี้เดินได้
อันไหน
เดินได้ ไป สวยงาม
หัวลื่นนะ
ไม่ลื่นไม่ใช่เดินนี่เดินนู่นเนี่ยเขามีทางเดิน
โอเค ไปเดี๋ยวเราพาไปดู ข้างบน
มีทางเดิน
กินก่อน
กินอีกแล้ว พาไปเดินดูข้างบนนะคะ น้ำตก นอตะ วิวนี้ก็สวยนะ เรานั่งเรือทวนน้ำขึ้นมาค่ะทุกคนก็จะช้ากว่าตอนที่ ขาไป แล้วก็เดินตามนี้ ไปก่อน เขามีเชือกให้จับด้วย ดึงขึ้น ขึ้นไป อันนี้อยู่ฝั่งรัฐกะเหรี่ยงนะคะทุกคน มาด้านนี้ โอ้มีขึ้นไปทางโน้นเลย ว้าว เรานั่งเรือ ทวนน้ำลงมา เขาก็พาแวะตรงนี้ นี่คือน้ำตกนอตะ ค่ะทุกคนน้ำตกในรัฐกะเหรี่ยง อยู่ติดแม่น้ำเมย อยู่ริมแม่น้ำเมย น้ำนี้จะไหลลงแม่น้ำเมยค่ะทุกคน ถ้าเกิดเป็นหน้าฝนนี่คาดว่าตรงนี้น้ำจะเต็มหมดค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็สวยนะ เนี่ย ตรงนี้ค่ะ สวยเนาะ ลิ้นฟ้าทุกคน เนี่ยค่ะ ลิ้นฟ้าแก่เขาเอามาแกะ เขามาแกะทำไม เนี่ยเขามาแกะออกเป็นอย่างเงี้ย
มันร้อนเลยเชียวเลย
เอาไปทำอะไรเนี่ย
เอาไว้เจ้าไว้จ้าเลย
เอาไว้กินจ้ะ เอาไว้กิน อ๋อ
ที่เจ้าอยู่บ้านนี่เจ๊ เจ๊อยู่บ้านว่ายัย
นี่อร่อยนี่
อร่อย
เลย
อ๋อ มาดูด้านนี้ค่ะทุกคน นี่เรือที่พาเรามา พาเราแวะ
งามบอก
งาม ถ้าเกิดเป็นหน้าน้ำจะงามกว่านี้ ด้านนี้ มีเป็ดด้วยนะ ตรงนี้ น้ำใสมาก น้ำจะไหลลงมาจากข้างบนค่ะ แล้วก็ แยก ถ้าเกิดเป็นหน้าน้ำนี่น้ำมันจะต้องเต็ม เนี่ยแล้วก็จะสวย อันนี้ขนาดเรามาหน้าหนาวนะเนี่ย ก็ยังสวยเขามีเป็ดอะทุกคนเขามีเป็ด ขายขนมขายน้ำขาย อาหาร อ๋อนี่ไงเป็นเรืออีกลำหนึ่ง เขามีไข่มีอะไรด้วย น้ำตกนอตะ น้ำตก ฝั่งรัฐกะเหรี่ยง รู้ลูกอะไร
มาแกงส้ม
ลูกอะไร
มะตาด
ไม่รู้
เฉลยเลย
มะตาด
มะตาด
มะตาด อ๋อ มันกินได้ใช่ไหม
ยืมตังก่อนได้ไหม7 บาทเท่าไหร่นะ
ได้ค่ะ อันนี้เท่าไหร่
ตรงนี้เขามีร้านค้าด้วยนะ15 บาท
15 บาทโอเค
15 โอเค
ตรงนี้เขามีร้านค้าด้วย ขายขนม
อ่ะพี่นุ
ขายน้ำให้
จ้ะ
โอเค15 บาทติดไว้ก่อน
ขายน้ำให้นักท่องเที่ยว มาตาก ทหารมาซื้อของ แล้วก็กลับ มีไข่มีอะไรไม่รู้ ถึงแม่ตะวอแล้วค่ะทุกคน นี่คือสถานีตำรวจฝั่งไทย อันนี้คือฝั่งรัฐกะเหรี่ยง เดี๋ยวเราก็จะขึ้นรถต่อไปอีกค่ะ ไปจุดที่เราจะไปนอน หรือว่าจะไปเที่ยวถ้ำต่อนี่แหละ ประมาณนั้นนะ เดี๋ยว ไม่แน่นะ อาจจะจบคลิปแค่นี้ หรือว่าอาจจะเอาคลิปไปต่อกันกับคลิปถ้ำนะคะทุกคน ถึงแล้วค่ะ ท่าเรือแม่ตะวอ โดดเหรอ ไม่ โอเค ถึงแล้วค่ะ ท่าเรือแม่ตะวอ แล้วเราก็จะไปต่อนะคะ ต่อรถ เราก็จะไป ไหนต่อไปถ้ำหรือไม่ไปที่ที่เราจะพักค้างคืนนะคะ กางเต็นท์นอนนี่คือท่าเรือแม่ตะวอค่ะทุกคน นี่ค่ะ
ของแท้นะนอกนี้เราของแท้
ของแท้
อ๋อท่าเรือเลยเหรอครับเนี่ย
ใช่
<laughs>
โอ้
อันนี้ท่าเรือแม่ตะวอ
นี่แหละท่าเรือแม่ตะวอของแท้ มีใครลืมอะไรไหม
ลืมหัวใจ
ไว้กับที่คนขับเรือใช่ไหม
ลืมหัวใจ หัวเรือหรือท้ายเรือ หัวเรือท้ายเรือ
เราก็จะไปต่อรถนะคะ
อ่า
เราก็จะ จบคลิปสั้นๆของเรา ไว้ตรงนี้ แล้วเราก็จะไปต่อนะคะ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องด้วยนะคะทุกคน ไปต่อ คลิปต่อไป เราเดินมารอรถอยู่ข้างบน
ไอ้จอเล็กลุกขึ้น
ตรงนี้ก็จะมี
เพื่อนๆหิวข้าวไหมอะ
ร้านอาหารนะคะ ไม่หิวค่ะ
ไม่ถ้าไม่หิวใช่ไหม
ไปต่อ
ไปต่อ
ออกจากท่าแม่ตะวอเราก็มาที่ท่าเรือแม่สลิด ค่ะทุกคนเอาของมา
เดี๋ยวคนนี้เป็นคนมอบให้
ให้น้อง มอบให้ทุกคนค่ะ
แล้วคนนี้เป็นคนเอามาส่งให้
เอามาเหมือนกันช่วยกัน เอามาให้น้องฝั่งโน้นค่ะ
ลูกชาย ผมครับ
เป็นลูกชายของหัวหน้า
ไม่ใช่ลูกชายจริงเรียกสมมตินามสมเรียก็สมมติ
เป นทหารฝั่งโน้นค่ะ เป็นทหารฝั่งโน้น
เขาเราก็เอ็นดูเหมือนลูกเหมือนหลานเพราะเราแก่แล้ว
เรารักทุกคนเลยค่ะ เรารักทุกคนที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเรา
เพราะว่าเขาจะพาเราไปเที่ยวน้ำตกในอนาคตน้ำตกสวยมากครับนะ
น้ำตกอะไร
น้ำตกเล็กเก๊กระ
อ๋อเล็กๆก็เอาโอเค เรากำลังข้ามมานู่น
หล่อที่สุดในหมู่บ้านครับ
รอที่สุดในหมู่บ้าน
<laughs>
<laughs> นู่นจะเป็น
ค่ายเขาอยู่บนภูเขาน่ะ
อ๋ออยู่นั้นเหรอ อ๋อ ค่ายเขาอยู่ตรงนั้น แล้วก็เอาของมาให้เขา ท่าแม่สลิดค่ะทุกคน นี่ค่ะสวยสวย นี่ค่ะเราเอาของใส่รถมา น้องก็เอาเรือกำลังข้ามมาค่ะ น้องเป็นทหารฝั่งโน้น เป็นทหาร กะเหรี่ยงคริสต์ KNU ค่ะทุกคนอยู่ฝั่งโน้นมาแล้ว นี่คือท่าเรือแม่สลิด เราก็เคยมาครั้งแรกนะเนี่ย เป็นครั้งแรกของเรา สวยค่ะสวย เยอะเหมือนกันนะ มีอีกไหม
หมดแล้ว
อันนี้ถุงป่ะถุงสวย
โอเค
มา ไปได้ยากเลยในกล้องล่ะ อะไรอยู่
เนี่ยค่ะ
အများကြီးပဲ
นี่คือของที่เราเอามาให้
နောက်တစ်ခါဦးလေးလာလဲမဲအခုပါဘူးအာလေ အာလေမို့ အခု Facebook ရှိတယ်ကမို့လေမို့နဲ့စားရ
ขนม ทำไมมาคนเดียวเอาไปได้ไงอ่ะ
ได้เก่งแล้วอันนี้
นะ
ก็กระทบเนาะ
เยอะ
คุณเมียตัวแล้ว ဒါကတော့အင်ဂျီမောအများပဲတယောက်နိုင်လား
တယောက်နေนี่เลยเลย
อะไรချင်း
ออกจากท่าแม่ตะวอแล้วก็เอาของมาให้น้องฝั่งโน้นค่ะทุกคน เป็นทหารกะเหรี่ยงฝั่งโน้น แล้วเราก็จะไปเที่ยวต่อนะ
ค่าเรือเขามีเบอร์ด้วย
อืม
เรือค่าที่ละ
เลยครับเปล่า ยาวเปล่าเนี่ยลาพ่ออะไรเลยลา
ไม่เข้าโรงแรมเนาะ
เออได้เลย
มอถ่ายเนาะ
ที่ซื้อเราเลยนะ
แล้วไม่ใช่เนาะ
อืม
ไม่ใช่เนาะ
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
มอถ่ายไรเนาะ
เออ
ไปแล้ว เรียบร้อย
เลยไม่เข้าเป็นไหม
เราก็จะไปต่อ ไป เราก็จะไปต่อนะคะทุกคน ไปเที่ยวถ้ำ
น้ำมาลาแหละไปเนาะ
เอาลาแล้วลาอีก ไปไปลงเรือ
ไม่ได้เจอมาปีนึงแล้ว
เหรอปีหนึ่งโอ้ย